นั่งด้วยกันนั่งด้วยกัน
อันนี้อร่อยเดี๋ยวให้ดมก่อน
นั่งด้วยกันนั่งด้วยกัน นั่งด้วยกันพ่อนั่งด้วยอ่ะพ่อนั่งด้วยพ่อนั่งด้วย พ่อนั่งด้วยไม่ให้ตกไว้ในฟันอ่ะโอเค
เอ๊ะให้ช็อกโกแลตเลยลูก
เออมา
ช็อกโกแลตไหมช็อกโกแลต
อ๋อช็อกโกแลตเลย
โอเคอ่ะ
ให้ดมก่อนดมก่อน
นี่
เอาดมก่อน
ดม ดมช็อกโกแลตก่อนช็อกโกแลต
อ่ะดมช็อกโกแลตลูกดมช็อกโกแลตไม่เป็นไรค่ะ
อืม
เอ๊ะหนูใช้ช็อกโกแลตนะลูกเนาะอ่ะคุณแม่ถ่ายรูปเดี๋ยวไปอวด
ใช่
อ่ะดมดมก่อน
เพื่อนๆว่าหนูทำฟัน
เอาดมก่อนเอาดม
ดมก่อน
นะคะ
ช็อกโกแลตก่อน
ดมดมก่อน
เออเดี๋ยวคุณแม่
หอมไหม
yes
เอ๊ะ
หอมไหม
good
อ๋อ
เอ
อืม
อเห็นไหม
เดี๋ยวให้คุณหมอทำไม
อ่ะอ่ะ
อ่า
เก่งจังลูก
เดี๋ยวทานิดเดียว
เก่งสิ
หนูเก่งจังโอ้ดูดิอ้าปากเลยเดี๋ยวคุณแม่ถ่ายรูปไป
อืมนะแป๊บเดียวก็เสร็จลูก
ให้ดมอีกทีให้ดมอีกทีให้
ให้คุณครูดูนะลูกนะ
อ่ะ
ดมอีกทีหอมไหม
เออ
อ๋อมันเนี่ยเออยัมมี่ช็อกโกแลต
หอมไหม
เดี๋ยวหนูมองกระจกนะคะมีกระจกทิปที่เดี๋ยวคุณหมอ
ขาวโอเคเอามา อ่า
ทาฟันให้
อ่าถือไว้เองอ่ะให้หมอทาอ่ะ
เดี๋ยวทาหวานหวานที่ฟันนิดเดียว
อุ้ยทำไมเก่งจังลูก
อืมนี่ก็คนละคนเลยนะอ่าอ่าหน่อย
อ่าอ้าโตก่อนอ้าโต
เดี๋ยวนะคะกันเปื้อนให้นิดนึงเนาะ
อืม
เดี๋ยวเปื้อนเสื้อหนูไม่สวย
เห็นไหม
ทานิด
นะคะ
อ่ะดูดิดูกระจกไว้เห็นไหม
เดียวนี่
หนูมองกระจก
เห็นไหม
ช็อกโกแลตเห็นไหม
นะคะ
ช็อกโกแลตจะเคลือบอยู่บนฟันเนาะ
อ่ะดูเห็นไหมช็อกโกแลตเคลือบอยู่ฟันเห็นไหม
ฟันไม่ผุไม่มีหนอนแล้วลูก
ฟันหนูก็จะสวยอร่อยด้วยเห็น
เห็นไหม
เนี่ยคุณแม่ถ่ายรูปไปโชว์
ไหม
ฟันเหมือนลิลลี่ฟันสวยเหมือน
เพื่อนๆแล้ว เอ๊ะ
ลีโอด้วยเห็นไหมลีโอก็ฟันสวยเห็นไหม
หนูจะชวนเพื่อนๆมาไหมลูก